สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวถูกตัดสินแล้วดานี่ อัลเวสดานี่ อัลเวสอดีตกองหลังทีมชาติบราซิลได้รับอนุญาตจากศาลให้ประกันตัวได้ตั้งแต่เงื่อนไขสุดเข้มหลังอดีตสตาร์ดังทีมบาร์เซโลนาถูกพิพากษาจำคุก 4 ปี กับอีก 6 เดือนจากความผิดล่วงละเมิดทางเพศ อัลเวสอดีตพ่อค้าแข้งวัย 40 ปีถูกตัดสินว่ามีความผิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์คดีล่วงละเมิดทางเพศสาวในเธคคลับของเมืองบาร์เซโลนาเมื่อปี 2022 และถูกนำตัวมาคุมขังตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2023 ระหว่างถูกคุมขังอัลเวสเคยขอยื่นประกันตัวมาแล้วแต่ศาลไม่อนุญาตโดยระบุว่าผู้ต้องหาอาจหลบหนีกระทั่งล่าสุดเมื่อ 20 มีนาคมสื่อรายงานว่าศาลอนุญาตให้อัลเวสประกันตัวได้แล้วระหว่างที่เขารอสู้คดีในชั้นอุทธรณ์โดยมีเงื่อนไขว่าเขาต้องวางเงิน 1 ล้านยูโรหรือราว 39 ล้านบาทและมอบพาสปอร์ตสเปนกับบราซิลให้เจ้าหน้าที่พร้อมห้ามเขาเดินทางออกนอกประเทศต่อกรณีดังกล่าวยังต้องรอดูว่าอัลเวสและทีมทนายความจะตัดสินใจอย่างไรขณะที่การไต่สวนคดีในชั้นอุทธรณ์ที่ศาลเมืองบาร์เซโลนายังไม่ได้กำหนดวันเวลาขณะที่ชั้นฎีกาจะไต่สวนกันที่ศาลในเมืองมาดริดเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ